พบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อ้อยจะมาทำเมนูนี้ค่ะ ไก่บ้านทอดสมุนไพรนะคะ สมุนไพรแน่นๆเลยค่ะ โอเค แล้วตามไปดูกันค่ะ โอเค ตอนนี้ไก่แล้วก็จะเริ่มได้ที่แล้วค่ะ แม่อ้อยจะนำตัวนี้ลงไปนะคะ ข่าแล้วก็กระเทียมนะคะ ลงไปทอดเลย ตามด้วยพริกไทยนะคะ เดี๋ยวตัวตะไคร้ใบมะกรูดพริกทอดที่หลังนะคะ นานๆจะเจอไก่ตัวใหญ่อย่างนี้นะคะ ทีนี้นะคะแม่อ้อยจะโรยตัวตะไคร้ลงไปเลยค่ะ มากันทั้งสวนเลยนะคะเนี่ย ทอดใส่ด้วยกันค่ะ เขาจะได้หอมๆนะคะ พอกระเทียมเราเริ่มแบบ แห้งขึ้นมา พอกระเทียมเราเริ่มแบบว่าจะรัดตัวนะคะ เราก็ใส่ค่อยใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ จะได้สุกทันกันนะคะ เรียบร้อยนะคะสำหรับไก่ทอดสมุนไพรของเรานะคะ ไก่บ้านนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ เช่นเคยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขาแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ